สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Orient Bambino นะฮะ ซึ่งเรือนนี้เนี่ยก็เป็นเรือนในรหัส RA-AP0002S นะครับ นาฬิกาตระกูล Orient Bambino เนี่ยเรียกว่าเป็นหนึ่งใน line-up ที่มีความคลาสสิกมากๆนะฮะ แล้วก็หน้าตาเนี่ยจริงๆจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าก็จะมีการบิด detail นั่นบิด detail นี่นะฮะ ให้มันดูมีความแปลกใหม่แตกต่างกันอยู่บ้างนะครับ ซึ่งเรือนนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเรือนที่มี detail การเล่น marker เนี่ยเป็นเลข 3 6 9 12 แบบนี้นะฮะ โดยที่เรือนอื่นๆเนี่ยพวก marker มันก็จะดีไซน์แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งแค่การเปลี่ยน marker นี่แหละ ผมว่ามันก็ทำให้ Bambino เนี่ยมันมีความหลากหลาย แล้วก็มี option ให้เราเลือกได้เยอะมากๆเลยนะครับ โดยที่เรือนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่ดูจากรูปนะฮะ รูปมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ อันนี้แบบสารภาพเลยนะครับ แต่พอมาเห็นของจริงนะฮะ ถ้าเกิดใครแบบได้ไปเดินดูในตู้นะครับ หรือว่าเดินผ่านในห้างนะครับ จะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราไม่เคยเห็นเรือนนี้เลยนะฮะ มันดูสวยแบบโดดเด่นขึ้นมาเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับ แล้วก็แบบมีความน่าสนใจมากๆด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดู detail กันเลยนะฮะ เริ่มจากตัวหน้าปัดกันก่อนเลยนะครับ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยหน้าปัดจะมาเป็นแบบสีขาวๆที่ออกติดครีมนิดนึงนะฮะ ซึ่งมันจะเป็นครีมที่แบบออกไปทางเย็นๆหน่อยนะครับ จะแบบไม่ได้ครีมเป็นไข่ไก่ขนาดนั้นนะฮะ คือประมาณว่าเหมือนเป็นขาวอะแต่ขาวไม่สุดนะครับ มีอมเหลืองนิดนึงฟ้าหน่อยๆอะไรแบบนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยเฉดมันก็จะดูแบบมีความ vintage vintage หน่อยนะครับ ไม่ได้ดู modern จัดมากนะฮะ แล้วก็แน่นอนนะว่า marker เนี่ยพอมันมาแบบนี้นะครับ มันก็จะดูคลาสสิกมากๆเลยนะฮะ ส่วนเรื่องฟอนต์ 3692 เนี่ยผมว่าเป็นฟอนต์ที่ดูดีนะ อันนี้ถือว่าถูกใจผมพอสมควรนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยชินกับนาฬิกาที่ให้ marker มาแนวนี้เท่าไหร่นะฮะ แต่สำหรับเรือนเนี่ยผมว่าเป็นข้อยกเว้นเลยนะ เพราะว่าตัวเลขเขาสวยนะครับ ส่วน marker ต่างๆ รอบๆนะฮะก็ให้มาเป็น apply marker ด้วยนะครับ คือมันจะมีความหนาๆนูนๆหน่อยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเวลาหมุนไปหมุนมานะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีความเล่นแสงประมาณหนึ่งนะฮะ มันก็จะเพิ่มมิติในการสะท้อนแสงนะ แล้วก็ทำให้แบบหน้าปัดมันดูแพงขึ้นอ่ะ เห็นมิติความนูนได้ดีอะไรแบบนี้นะฮะ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าทำได้เก๋ดีนะฮะ คือเรื่องของเข็มนะครับ เข็มเนี่ยจริงๆมันจะเป็นสไตล์ที่แบบคล้ายๆ Dolphin Hand นะฮะ แต่ว่าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ตรงปลายเข็มอ่ะ ตั้งแต่ตรงกลางลงไปอ่ะ มันจะมีความลู่เข้ามานะฮะ คือเป็นทรงที่แบบผมว่ามันมีความเพรียวบางกว่า dolphin อีกนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยทำให้นาฬิกาเนี่ยดูคลาสสิกมากขึ้นด้วยนะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะ เวลามองดูเนี่ยเข็มมันจะแบบแหลมๆดูคมๆนะฮะ ให้ความรู้สึกที่เนี้ยบไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ส่วนช่องวันที่เนี่ยก็อยู่ข้างๆเลข 3 แบบนี้นะฮะ ช่องค่อนข้างจะเล็กเลยนะครับ ถือว่าไม่ได้กวนอะไรมากนะฮะ background พื้นหลังของช่องวันที่ก็เป็นสีขาวด้วยนะครับ ส่วนเข็มวินาทีหลักๆของเรือนนี้นะฮะจะอยู่ตรงด้านล่างแบบนี้นะครับ จะเป็น sub-dial เล็กๆนะฮะ ซึ่งก็โอเคนะ เป็น sub-dial ที่แบบดูมินิมอลดูน้อยๆดีนะครับ marker เนี่ยก็มาเป็นขีดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ดูไม่ได้รกตาเลยเลยนะฮะ โดยภาพรวมเนี่ยหน้าปัดถือว่า clean แล้วก็ clear อ่านค่าได้ชัดเจนดีมากนะครับ detail ต่างๆเนี่ยถือว่ามาแนวคมๆกริบๆเลยนะฮะ มีความชัดเจนของเส้นสายดีมากเลย ส่วนกระจกเนี่ยให้มาเป็น hardlex crystal นะครับ แล้วก็ทรงเนี่ยจะมีความโดมๆเป็น box shape แบบนี้นะฮะ แล้วก็ มีความ slope ลงมานะฮะแล้วก็มีความต่อเนื่องกับตัว bezel ด้านนอกแบบนี้ด้วยนะฮะ bezel ก็ขัดเงามานะครับส่วนทรงเคสเนี่ยด้านบนก็ขัดเงามาเหมือนกันนะครับสไตล์ lug เนี่ยจะมาเล็กๆเลยนะฮะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะขัดด้านมาแบบนี้นะครับซึ่งลักษณะเคสนะถ้าเกิดมองดูอ่ะมันจะดูบางมากนะครับเพราะว่าเขามีการเล่น step ของตัวเคสเนี่ยมาเยอะนะฮะแล้วก็เวลาเรามองเนี่ยเราจะเห็นส่วนขัดด้านเนี่ยนำสายตามานะครับทำให้เราจะไม่ได้สังเกตไอ้ส่วนที่แบบมันยื่นบนยื่นล่างมากเท่าไหร่นะฮะแต่ในการวัดค่าจริงๆอ่ะต้องบอกว่าเป็นทรงที่แบบไม่ได้บางมากนะคือมันหลอกตาเราอ่ะนะฮะซึ่งขนาด case size เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 40.5 นะครับความหนาเนี่ยอยู่ที่ 12 มิลนะฮะ ส่วน lug to lug เนี่ยอยู่ที่ 46.2 มิลเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็น lug to lug ที่แบบโอเคมากเลยนะฮะ ถ้าเกิดเทียบกับ case size นะครับ ส่วนฝาหลังเนี่ยก็เปิดโชว์เครื่องมาแบบนี้นะครับ สเปคการกันน้ำเนี่ยเรือนนี้ทำได้ 3 ATM นะครับ หรือว่า 30 เมตรนะฮะ คือกันน้ำกระเซ็นได้ แต่ว่าไม่ถึงเอาไปแช่น้ำได้นะครับ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยเป็น stainless steel นะครับ แล้วก็ตัวเครื่อง movement ด้านในเนี่ยก็เป็นของญี่ปุ่นเลยนะฮะ ภาพรวมของตัวเคสเนี่ยจริงๆก็ไม่ค่อยต่างกับ Bambino ทั่วไปนะฮะเขาก็จะมาทรงแบบกลมๆอ้วนๆนะฮะ ดูคลาสสิก ดูเป็นนาฬิกาจากยุคก่อนมากๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องน้ำหนักเนี่ยก็ไปทางเบานะฮะ จับก็รู้สึกได้เลยว่ามันใส่ได้สบายนะฮะ ออกมา 57 กรัมเท่านั้นนะครับ ถือว่าเบามากเลย ส่วนตัวสายเนี่ยให้มาเป็นสายหนังนะครับ แล้วก็ปั๊มลายจระเข้มาแบบนี้นะฮะ ซึ่งของจริงที่แบบจับๆดูนะ มันคือหนังวัวนี่แหละนะครับ แต่ว่ามีการปั๊มลายเนียนเป็นจระเข้นะครับ ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับหนังจระเข้จริงๆนะฮะ อย่างด้านขวาเนี่ยอันนี้คือหนังจระเข้จริงๆนะครับ ราคาแบบ 3-4 พันเลยนะฮะ ถ้าเกิดเราเทียบกันดูนะ ถือว่าให้มาเนี่ยเนียนมากนะครับ อีกนิดนึงก็จะเนียนเป็นหนังจระเข้จริงๆได้อยู่แล้วนะครับ ความด้านความเงาอะไรแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะฮะ แต่ด้านหลังเนี่ยอาจจะเป็นหนังที่ไม่ทนต่อเหงื่อเท่าไหร่นะครับ ไอ้พวกนี้เวลาเจอน้ำเจอเหงื่อนะ มันจะเป็นจ้ำๆดูแบบไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอันนี้ใช้ไปมันก็จะดำขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูกันเลยดีกว่านะครับข้อมือของผมเนี่ย 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนนะครับ ผมยังไม่ได้เจาะรูอะไรเพิ่มนะฮะ ซึ่งสามารถใส่รูสุดท้ายได้พอดีเป๊ะนะครับ สายเนี่ยใส่สบายมากนะ คือ texture ด้านหลังที่เราเห็นเมื่อกี้ ด้วยความที่แบบมันเป็นกึ่งๆหนังกลับนะครับ มันจะนิ่มแล้วก็แบบลื่นๆเลยนะฮะ เวลาอยู่บนข้อนะ feeling การสวมใส่นะครับ เราจะแบบรู้สึกดีมากๆอ่ะ เวลาสายหนังเนี่ยมันสัมผัสกับข้อมือเรานะฮะ แล้วก็ตัวนาฬิกาเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะว่ามันก็จะเป็นทรงที่ไม่ได้กางมากด้วย lug to lug ที่มันเล็กนะครับ 46 มิลเท่านั้นนะฮะ คือจริงๆขนาด case size เนี่ยมาใหญ่นะ แต่ว่า lug เนี่ยเขาทำมาสั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาขึ้นข้อนะมันจะดูสมส่วนแล้วก็ดูเข้ากับข้อมือได้หลายขนาดมากๆเลยนะฮะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นคนข้อมือเล็กนะครับเพื่อนๆลองดูนะมันแบบค่อนข้างจะเข้ากันดีมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกกาง ไม่ได้มีความรู้สึกเถอะทะเลยนะครับ ในขนาด case size ประมาณ 40 มิลกว่าๆนะฮะ โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ใส่ได้ดีที่สุดเรือนหนึ่งเลยนะฮะ ในไซส์ประมาณนี้นะครับ ทั้งเรื่องน้ำหนักนะฮะ ความสบายของสายนะครับ ลักษณะความกาง ลักษณะการแบบโอบกระชับกับข้อแขนนะครับ คืออยากให้ไปลองจริงๆนะครับ ผมว่ารุ่นนี้มันใส่ใช้งานได้ดีมากจริงๆนะครับยังไงเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสายให้ดูด้วยแล้วกันนะครับ นาฬิการุ่นนี้เนี่ยมากับขนาด lug size 21 มิลนะฮะ แล้วก็ตัวสายเนี่ยไม่ได้มีระบบ Quick Release อะไรมาให้นะครับ เวลาเราจะถอดเนี่ยก็ต้องหา spring bar มาจิ้มออกอย่างนี้นะฮะ ซึ่งขนาด lug size 21 มิลเนี่ยมันอาจจะเป็นไซส์ที่สร้างปัญหาซะหน่อยนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยสายที่ขายตามท้องตลาดนะฮะมันจะแบบไม่ 20 มิลก็ 22 มิลนะครับ 21 เนี่ยหรือว่าเลขคี่เนี่ยหาไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ อย่างเส้นเนี้ยผมก็กว่าจะหาได้นะนานเหมือนกันนะครับ ก็เป็นสายหนังจระเข้ขนาด 21 มิลนะครับอ่ะเดี๋ยวลองใส่ให้ดูกันเลยนะฮะพออยู่กับสายหนังจระเข้จริง ๆ แล้วเนี่ยออกมาประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โหนะครับ คือแบบโอ้โหสุดยอดนะครับ ไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยนะฮะ ผมรู้สึกว่าพอมันได้หนังสีดำเข้าไปอ่ะแล้วก็ texture แบบแพงๆแบบเนี้ยมันดูเป็นนาฬิการาคาแบบหลายแสนได้เลยอ่ะ คืออันนี้ไม่ได้พูดเกินจริงเลยนะฮะ feeling ที่ผมเห็นเนี่ยผมจะไปรู้สึกถึงแบบพวก Vacheron Constantin หรือว่า Patek Philippe Calatrava อะไรแบบเนี้ยนะครับ feel แบบนั้นนะ แต่แน่นอนนะเรื่องความเนี้ยบเรื่องวัสดุอะไรอย่างเงี้ยเราสู้กันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่เอาแค่ feeling ภาพรวมนะ ถ้าเกิดมองจากระยะไกลๆหรือว่าในการใช้งานเนี่ยผมว่าได้ feel นั้นเลยนะครับ ใครที่กำลังหานาฬิกาเดรสที่มีความคลาสสิกอยู่นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนสายปั๊บเนี่ยดูแพงขึ้นไม่รู้กี่สิบเท่าร้อยเท่านะครับ เรือนเนี้ยหน้าเนี้ยถือว่าแบบตอบโจทย์มากๆนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับขึ้นข้อปั๊บนะฮะ โอ้โหแบบ สุดยอดนะฮะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยนะครับ เพื่อนๆลองดูรูปเอาแล้วกันนะครับว่าออกมาประมาณอย่างเงี้ยถูกใจไหมนะครับ ถือว่าสวยโดนใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดถามผมนะ อันนี้คือแบบหนึ่งในสายที่เป็นเนื้อคู่กับเรือนนี้ได้เลยนะฮะ ทีแรกผมไม่คิดว่าสายสีดำมันจะเข้ากว่านะครับ แต่ด้วยความที่ texture มันมาดูแบบเป็นสายหนังจระเข้ที่มีความแพงมากจริงๆอะนะครับ คือสายแบบเนี้ยเราจะไปเจอบนนาฬิการาคาหลักล้านได้เลยนะฮะ พอเราจับมาใส่กับนาฬิกาแบบนี้นะครับ มันก็เลยแบบ up ความแพงให้กับนาฬิกาดูดีขึ้นไปอีกสวยงามมากๆนะครับ คู่นี้นะ ถือว่าเป็น combo ที่สุดยอดมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับ จะเติมความวินเทจให้กับนาฬิกาหน่อยนะฮะ ด้วยสายที่แบบมีการเย็บด้ายข้างมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ texture เนี่ยแบบเก่าๆเลยอะออกมาก็แบบนี้นะครับ โอ้โหนะฮะ ไม่เบาเหมือนกันนะครับ โอ้โห ผมว่าเรือนนี้นี่เป็นเรือนที่เปลี่ยนสายได้หลายแนวกว่าที่คิดมากๆนะฮะ ทีแรกก็ไม่คิดว่ามันจะจัดจ้านขนาดนี้นะ นึกว่าแบบหน้าขาวๆหน้านวลนะฮะ ก็คงไปกับสายหนังจระเข้ดำหรือว่าสายหนังน้ำตาลทั่วไปนั่นแหละนะครับ แต่พอเปลี่ยนสายไปมานะฮะ feeling แบบเหมือนได้นาฬิกาใหม่เรื่อยๆเลยอะเป็นหน้าปัดที่น่าสนใจมากจริงๆนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูได้นะฮะ แต่ละเส้นนี่คือแบบสถานทั้งนั้นเลยนะครับ คือถ้าไม่ติดที่มันแบบ 21 มิลนะ ผมว่ามันจะจี๊ดกว่านี้เยอะนะครับ เพราะว่าสาย 21 มิลเนี่ยตัวเลือกมันไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ลองดูนะฮะ แต่ละเส้นที่เอามาเนี่ยก็คือแบบเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะฮะ อยู่บนข้อกับสายน้ำตาลนะครับ ก็ไม่เบาเลยนะฮะ ไม่เบานะแบบนี้ถือว่ามีความเข้ากันดีมากนะครับ หน้าตาหน้าปัดเนี่ยมาทางย้อนยุคอยู่แล้วนะฮะ เจอสายวินเทจเข้าไปนะ โอ้โห สวยงามมากนะครับ โดยรวมแล้วถือว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์มากๆแล้วกันนะฮะในการเปลี่ยนสายนะครับ คือสายเดิมมันก็โอเคอยู่แล้วแหละนะครับ มีความคลาสสิกประมาณหนึ่งนะ แต่พอจับเปลี่ยนสายหนังจระเข้นะครับ จับเปลี่ยนสายหนังวินเทจแบบนี้นะฮะ feeling นาฬิกานี่คือดูแพงขึ้นดูสนุกขึ้นดูชิลขึ้นอีกเยอะนะครับ ใครที่อยากได้นาฬิกาที่แบบเปลี่ยนสายได้เยอะนะฮะ แล้วก็แบบใส่ใช้งานได้หลากหลายโอกาสมากๆนะ ผมว่าเรือนนี้เป็นอีกเรือนหนึ่งที่เป็นคำตอบได้เลยนะครับ ส่วนราคานะครับอย่างที่เห็นในป้ายเมื่อกี้นะฮะ 1,700 บาทนะครับ แต่ซื้อจริงเนี่ยไม่ถึงหรอกนะครับ มีส่วนลด 20-30%นะฮะ แล้วแต่ช่วงเลยนะครับ เราจะซื้อได้เนี่ยในราคาประมาณสักแถวๆ 7,000 เนี่ยผมว่าได้ละนะครับ ยังไงใครที่สนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ